สวัสดี
2022
เฮ้ยไอ้เกี่ยวสวัสดีอยู่เฉยๆทำอะไรอยู่นะทำอะไรอยู่เนี่ยนี่มุมกล้องเนี่ย โอ้นี่นักแสดงเขาขยันนะฮะเขาตามกล้องไปเลย นะ ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ตอบเลย
ทำขนมปัง
นี่ไงนักแสดงแบบใหม่ต้องตามกล้องให้ทัน โอ้ ทำขนมปังอะไรครับ
ทำขนมปังไส้
กี่โมงครับตอนนี้นี่ครับเปิดดูเวลาครับพาม 5:56 ครับกินขนมปังช็อกโกแลตนี่เป็นไงไม่เป็นไรครับอายุยังน้อยน้ำตาลยังเก็บได้เยอะ
น้ำตาลลงไม่เป็นไร
อ้าวจบแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้จะมีแขกมาหา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บันทึกวันที่ 11 เดือน
2
9 2021 สวัสดี 2022 ครับ เมื่อวานก็ เหนื่อยล้าครับเลยไม่ได้อัดเลยตอนแรกกะว่าจะเคลียร์งานได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่ไหวบวกกับเมื่อไอ้วันนั้นที่หยุดงานแล้วลากงานยาวทั้งวันก็เลยสะสมโอ้เพลียครับเมื่อวานเลยไม่ได้มีบันทึกเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดบันทึกที่มันลงวันหายมั่งช้ามั่งก็ตามชีวิตผมนะครับไม่ได้ต้องการฟิกก็จะให้มันแบบ
ไม่บอกว่า
ต้องถ่ายจริงๆตั้งใจถ่ายทุกวันแต่ว่าแค่ว่าถ้ามันไม่ได้ตามนั้นก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าดีกว่าฝืนถ่ายแล้วมันไม่มีอะไรก็ไม่อยากให้คลิปมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่ถ่ายจริงๆอ่ะตั้งใจนะเลิกงานเสร็จปุ๊บเจอเรื่องนี้ปุ๊บกะจะกลับมาถ่ายเลยก็คือเรื่องลาลิสาเพลงใหม่ของลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นซิงเกิลเดียวโอ้โห
รอเธอ
ไม่ใช่ ก็เลยนั่นแหละครับโอ้โห MV นั้นมันแบบสุดยอดแล้วผมว่าณตอนที่ผมรู้นะคือเริ่มมีดราม่าแล้วนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเอาวัฒนธรรมไป express ให้คนดูทั่วโลกผมว่ามัน work กว่าดีกว่าเรามาแบบนั่งเก็บมันไว้ดูเองมันผมว่าไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรยกตัวอย่างสมมติอย่างญี่ปุ่นเงี้ยผมเป็นเด็กผู้ชายดูการ์ตูนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ character เขาก็จะอิงจากวัฒนธรรม character costume หรือว่าอะไรต่างๆนะครับมันอิงจากวัฒนธรรมของเขาเองเราเลยอินแล้วเราก็ชอบในการแต่งตัวยกตัวอย่างถ้าแบบไม่ให้การ์ตูนเป็นคนทั่วโลกดูอาจจะเป็นเกาหลีซีรีส์แล้วก็มีการแต่งตัวในนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เล่าเรื่องได้เนี่ยพอลิซ่าเองก็แบ็คพิงก็เกาหลีเขาก็เลยเลือกที่แบบจะหยิบจุดเด่นมาเล่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการทำผลงานชิ้นงานของฝั่งนึงก็ได้รู้สึกมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะต้องมาอะไรกันขนาดนี้แต่จากที่ดูรู้สึกเสียงชื่นชมก็น่าจะเยอะกว่าคอมเมนต์นั่นแหละคอมเมนต์ที่มี feedback ไม่ค่อยดีผมรู้สึกว่าเรื่องดีอาจจะเยอะดีก็เยอะกว่าเยี่ยมเลยแล้วก็เพลงนี้ดังผมฟังแม่งทั้งวันเลยเมื่อวานวันนี้ไม่เมื่อวานพอเมื่อวานรู้ก็ฟังวันนี้แม่ทั้งวันแล้วก็เนี่ยเก็บความรู้สึกมา อธิบายเพราะเมื่อวานไม่ได้บันทึกนั่นแหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เฮ้ยโหได้ที่ตั้งกล้องใหม่แล้ววะมันไม่เห็นตรงนี้เลยวะตอนแรกอะนี่ไงโอ้โหสูงขึ้นมาเยอะเลยดีกว่าตั้งตรงนั้นอีกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ผมบันทึกวันนี้เป็นวันเสาร์สิอันนี้เป็นวันทำงานสุดท้ายของสัปดาห์แล้วก็เป็นบันทึกหน้าสุดท้ายของอาทิตย์ที่ 3 ด้วยผมก็คงจะมีความสุขกันดีพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วครับพักหายใจกันสักหนึ่งวันแล้วก็วันจันทร์ก็กลับมาสู้งานกันใหม่ อาทิตย์นี้ก็อัปเดตชีวิตตัวเองเลยก็ยุ่งยุ่งมากตั้งแต่เริ่มตั้งใจจะกลับมาทำคลิปหรือว่ากลับมาทำช่องเนี่ยพักไปประมาณ 2-3 เดือนอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ยุ่งมากเพราะว่าดันวางแผนว่าจะถ่ายรายการมันก็เลยต้องวางแผนกันหลายอย่างหลายเรื่องแล้วก็เมื่อกี้โลเพิ่งโทรมาช่วงก็5 ทุ่มโลโทรมาบอกว่าจะถ่าย kitchen แล้วอยากถ่าย kitchen คิดคอนเทนต์ออกก็เลยโทรมาปรึกษาบันทึกชีวิตตัวเองไว้ว่าอาทิตย์นี้ที่เป็นอาทิตย์นี้ของเดือนกันยายนอาทิตย์ที่2ของเดือนผมยุ่งมากอาทิตย์แรกเลยอาทิตย์แรกของเดือนยุ่งยุ่งมากงานเยอะทำนู่นทำนี่ไปเองบางทีจะเรียกว่างานก็ไม่เชิงด้วยส่วนคนอื่นเป็นไงบ้างครับอย่าลืมเข้ามาเขียนบันทึกไว้ให้ตัวเองกลับมาดูในปี 2022 นะครับผมก็พรุ่งนี้ก็ทำงานครับแล้วก็วันจันทร์เดี๋ยวจะพาถ่าย vlog แม่ทำกับข้าวแล้วต้องไปส่งเดี๋ยวขับรถแล้วก็คุยกันไปด้วยดีกว่าไปปะวันจันทร์ไปส่งข้าวกับป๊าไหม
เย้
ตีมือไม่ได้ต้องตีมือแบบนี้ ตีมือ เอ้ยอย่างนี้เนี่ย จะนอนยังเนี่ยมันดึกแล้วเนี่ยเอาไม่ตอบนี่เปิดขวดนมเพิ่มด้วยนี่เป็นไงนมปังช็อกโกแลตมันไม่หนำใจมันต้องเปิดนมเปรี้ยวเพิ่มด้วยใช่ป่ะยอดไปเลยไปราตรีสวัสดิ์ดิ
สวัส
ราตรีสวัสดิ์ดิ Good night
ดีสวัสดี
Good night ดิ
Good night
Good night คิด
คิด
ไปละบันทึกวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมีเรื่องที่น่าจดจำก็คือนักศึกษาผมว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องบันทึกไว้เลยเดี๋ยวปีหน้าย้อนกลับมาดูแล้วก็จะกลับไปฟังเพลงกันด้วยถ้าเห็นคลิปนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับสวัสดี
มากระโดด
2022 บันทึกของวันนี้วันที่ 11 เดือน 10 วันที่ 10 11 เดือน 9 2021 ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้
มาปิดก่อน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายสวัสดี2022
จะกินจริงเหรอถึงจะต้องหยิบกล้องมาถ่ายไหนเฮ้ย
อร่อย
เฮ้ยอร่อยปะแล้วกินผักได้ยัง กินผักได้ยังเฮ้ยชอบไหมเอากินอีกได้ปะกินอีกได้ปะหรือพอแล้วพอยังพอแล้ว โหนี่ต้องจดจำเลยนะวันที่ 11 เดือน 9 2021ดิเฟิร์สกินผักแล้ว อันนี้แถมอันนี้แถม